สวัสดีค่ะ นาริตะสวัสดีลูก สวัสดีค่ะ นาริตะกับป้าแจ๋วมารายงานตัวนะคะ นาริตะเพิ่งตื่นนอนตอนเช้าๆค่ะ ไม่เช้าแล้วค่ะ ใช่ไหมลูก ไม่เช้าแล้วค่ะ กำลังจะ2 โมงนะคะ เมื่อคืนอีหนูนอนกับอีป้าลูกเนาะ อีหนูแบบฮู้ นาริตะฮู้คัก เออ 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 นาริตะคนฮู้คักบ่ลูก หอมแก้มค่ะ หอมแก้ม หอมแก้มค่ะ เมื่อคืนน้องนอนกับป้าค่ะ เมื่อคืนเนี่ย หนูนอนกับคุณป้านะคะ FC ค่ะ เมื่อคืนหนูไม่งอแงเลยใช่ไหมลูก เมื่อคืนนี่น้องบ่งอแงค่ะ นอนตั้งแต่อัน 4 ทุ่ม นอน 4 ทุ่ม จนว่าสอดแจ้งกัก แต่ว่าลุก เพิ่นลุกมากินนม ลุกมากินนมดูอยู่ค่ะ แต่บ่ไห้ บ่งอแงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้องโตเป็นสาวแล้ว หนูไม่ได้งอแงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จักหน่อยจั่งจะป้อนข้าวน้องค่ะ จักหน่อย จักหน่อยจะป้อนข้าวจีหนูหน่อยเนาะจ้าเนาะ หนูมาอยู่กับป้านะคะ เดี๋ยวตอนสายๆป้าก็จะเอาไปส่งแล้วค่ะ เอาไปส่งแพรวพราวเลยค่ะ นะคะ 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 คุณหนูค่ะ ดูทรงผมหนูค่ะ หนูตื่นใหม่ๆ หนูก็จะเป็นทรงนี้แหละค่ะ ใช่ไหมลูก นาริตะของป้ายิ้มหน่อยลูก นาริตะ นาริตะ คนสวยสวย อ่ะ น้อยนี่หน่อยกันนี่หน่อย เร็วๆ น้อยกันนี่หน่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 อย นาริตะคนสวย จีหนูน้อยคนสวยของป้า ยิ้มค่ะ เอานมให้กินก็บ่กินค่ะ สงสัยน้องจะหิวข้าว จ้า ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก นาริตะหิวข้าวใช่ไหมคะ นาริตะหิวข้าว เดี๋ยวค่ะ แป๊บนึง เดี๋ยวค่ะ ป้าเสียบน้ำร้อนอยู่ค่ะ ดูหน้านาริตะค่ะ ดูหน้านาริตะค่ะ คนสวยค่ะ หนูสวยไหมคะ FC ค่ะ FC นาริตะสวยไหมคะ ยิ้มก่อนลูก นาริตะยิ้มก่อนค่ะ อ่ะ ดึงดืดค่ะ นาริตะดึงดืดค่ะ นาริตะดึงดืดให้ดูหน่อยค่ะ นาริตะคนสวยของป้า อ่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ นาริตะ นาริตะ นาริตะค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ค่ะ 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 จ๊ะเอ๋ค่ะ
ไป เดี๋ยวลุงไปซื้อของกันเด้อ เดี๋ยวอีหล่าเด้อ
<laughs> ลุงไปแล้ว ลุงไปซื้อของแล้ว ลุงไปซื้อของแล้วจ้า คุณลุงไปซื้อของแล้วค่ะ คุณลุงไปซื้อของแล้วค่ะ นาริตาสวัสดี FC หน่อยลูก นาริตาทักทาย FC หน่อยค่ะ กล้องไกลไปบ่ลูกเนี่ย ฮะ น้องนั่งเที่ยงที่ลีค่ะ ป้าเอากล่องมาให้ไหม เจ้ามาจะป้อนเขาหนูค่ะ จ๊ะเอ๋ เอา ไม่หาบอกบอกเถอะลูก นี่ค่ะ หนูยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยค่ะ นาริตายังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยค่ะ ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวไปปิดผ้าม่านก่อนลุงก็ได้ เหลี่ยมตามันก็ดู หนูนั่งถ่าแป๊บนึงค่ะ นาริตานั่งรอนะคะ อีหนูอย่างหงายหลังนะลูกเด้อ นั่งดีๆเด้อ โอ๊ย ตาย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  <laughs> หนูสิหงายหลังอยู่บ่เนี่ย ฮะ หนูห้ามหงายหลังนะลูกนะ เดี๋ยวนางถามปั๊บแป๊บนึง เปิดแอร์ก็ร้อนแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ค่ะ นาริตา หนูเก่งจังเลยลูก เดี๋ยวป้าเปิดแอร์แป๊บนึง เปิดไฟด้วยนะคะ เปิดไฟให้หนูหน่อยค่ะ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวป้าเปิดแอร์แป๊บนึงลูก มันร้อนแล้ว มันร้อนแล้ว เปิดแอร์ก่อน นั่งรอแป๊บนึงค่ะ โอ้ย เก่งจังเลย นาริตาเก่งจังเลย จี้หนูน้อยของป้าเก่งจังเลย เดี๋ยวป้าเตรียมของ น้ำยาอาบน้ำอีหนูมาเลย เดี๋ยวจะนอนเขากินข้าวลูกเดี๋ยวป้าเสียบน้ำกำลังแล้ว เสียบน้ำกำลังแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ น้ำหนูกำลังห่อน ปิดไฟหลอดนี่กันนะ หนูเล่นอะไรคะ นาริตะคนช่วยเล่นอะไรว้ายไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะเอาทิ้งเลยค่ะ นาริตะอ่ะเอาขวดนมอ่ะเอาขวดน้ำหนูเนี่ยอ่ะ นาริตะเอาขวดน้ำหนูเลย ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ อันทานป้อนเขาน้องค่ะกับอัน ทานอาบน้ำให้น้องมันจะแต่งตัวสวยๆนะคะ ทาให้น้ำห่อนก็ค่ะว่าจะป้อนเขาซี่แหลกน้องนะคะวันนี้ ป้อนข้าวหนูน้อยก่อนค่ะ หนูน้อยนั่งเที่ยงทีรีเลยค่ะเก่งคักบ่ ก็เป็นเหลี่ยมๆเนาะมันสะท้อนเสียงบ่ลูกเดี๋ยวปิดประตูกัน เมื่อคืนน้องนอนดีดีค่ะเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนน้องนอนกับป้าน้องนอนดีค่ะ อ่ะกระเป๋าปลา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 เนาะกระเป๋าปลากระเป๋าปลา กระเป๋าปลากระเป๋าปลา กินข้าวแล้วก็จะอาบน้ำไปหนู กินข้าวแล้วก็จะอาบน้ำ นี่หนูใส่ชุดใดลูกนี่ลูก หนูจะใส่ชุดใดเนาะค่ะมื้อนี้ ใส่ชุดนี้แล้วลูกเนาะ นาริตะ นี่ค่ะ วันนี้น้องจะใส่ชุดนี้นะคะ ชุดนาริตะค่ะ นาริตะชอบไหมลูก นาริตะชอบไหมคะ อ่ะ ชอบไหมคะ นาริตะชอบชุดไหมคะ ชุดหนูสวยไหมคะลูกคะ นาริตะ นั่งเที่ยงที่หลีบ่ปากบ่ติง นั่งเที่ยงที่หลีบ่ปากบ่ติง คนสวยๆ เนี่ย ใส่กางเกงในด้วยใช่ไหมคะ ใส่กางเกงด้วยใช่ไหมคะ ชุดของหนูค่ะ ชุดของนาริตะค่ะ ชุดนี้เขาได้เคยใส่จักเทื่อบ่ลูก ชุดนี้หนูยังไม่ใส่สักครั้งเลยนะคะ ไหนดูสิคะ โอ้ <laughs> นาริตะ จับมือด้วยค่ะ จับมือด้วยค่ะ บ่มีอิหยังค่ะมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ตื่นขึ้นก็เอาอีหนูน้อย คุณลุงเพิ่นก็ไปซื้อของมาให้ช่างเฮ็ดงานแล้ว ซื้อเหล็ก ว่าสิไปนำเพิ่นก็บ่ได้ไปซ้ำ อ่ะ จี้หนูค่ะ เอาเลยค่ะ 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 ป้าไปอาบ ป้าลูกไปกินข้าวป้า เดี๋ยวป้าไปเฮ็ดข้าวให้นะลูกเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อันจะไปป้อนข้าวน้องก่อน ไปเตรียมมัน อันกับข้าวให้น้องก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าแจ๋วกับน้องนาริตะก็ หนูคะ นาริตะ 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 ดู FC ก่อนค่ะ นาริตะ จ้าเอ๋ สำหรับคลิปนี้นาริตะกับป้าแจ๋วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ โชว์หุ่นก่อน โชว์หุ่นก่อน บ๊ายบายค่ะ